สวัสดีค่ะนักเรียนครูจันยังอยู่ในเรื่องของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ ซึ่งต้องการให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจและใช้สมบัติของการเท่ากัน และสมบัติของจำนวน เพื่อวิเคราะห์และแก้ปัญหาโดยใช้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวค่ะ สำหรับคาบเรียนนี้นะคะครูจันก็จะมาสรุป สมบัติการเท่ากันค่ะ เพื่อความรวดเร็วในการหาคำตอบของสมการนะคะ เราก็จะใช้สมบัติการเท่ากันในการแก้สมการ เพื่อหาคำตอบนะคะ ซึ่งมีอยู่สี่สมบัติค่ะ ก็คือสมบัติสมมาตร สมบัติถ่ายทอด สมบัติการบวก สมบัติการคูณนะคะ มาช่วยในการหาคำตอบของสมการค่ะ สมบัติสมมาตรนะคะ ให้ A และ B เนี่ยแทนจำนวนใดๆนะคะ ถ้า A เท่ากับ B แล้ว B จะเท่ากับ A นะคะ มาดูที่ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ ถ้า d เท่ากับสาม แล้ว สาม จะเท่ากับ d ค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ ถ้า x บวก y เท่ากับ z นะคะ แล้ว z ก็จะเท่ากับ x บวก y ค่ะ ตัวอย่างที่สามค่ะ ถ้า ห้า เอ็น เท่ากับ เก้า เอ็ม นะคะ แล้ว เก้า เอ็ม ก็จะเท่ากับ ห้า เอ็น ค่ะ และสุดท้ายค่ะ ถ้า สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง เท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวกแปด นะคะ แล้ว สาม เอ็กซ์ บวกแปด ก็จะเท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ค่ะ ต่อไปสมบัติการถ่ายทอดนะคะ ให้ a b และ c นะคะ แทนจำนวนใดๆ ถ้า a เท่ากับ b และ b เท่ากับ c นะคะ ดังนั้น a ก็จะเท่ากับ c ค่ะ ดูตัวอย่างที่หนึ่งเลยค่ะ ถ้า a เท่ากับ b และ b เท่ากับห้า ดังนั้น a ก็ต้องเท่ากับห้าค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ ถ้า x บวก y เท่ากับ m และ m เนี่ยเท่ากับยี่สิบนะคะ แล้ว x บวก y ก็ต้องเท่ากับยี่สิบค่ะ ตัวอย่างที่สามค่ะ ถ้าสามคูณด้วยผลบวกของสองกับห้า เท่ากับสามคูณเจ็ดนะคะ และสามคูณเจ็ดเท่ากับยี่สิบเอ็ด ดังนั้นสามที่คูณด้วยผลบวกของสองกับห้าเนี่ยก็จะต้องเท่ากับยี่สิบเอ็ดด้วยค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ ถ้า v เท่ากับ a คูณ h นะคะ และ a คูณ h เนี่ยเท่ากับห้าสิบ ดังนั้น v ก็ต้องเท่ากับห้าสิบค่ะ ต่อไปสมบัติการบวกนะคะ ให้ a b และ c แทนจำนวนใดๆ ถ้า a เท่ากับ b แล้ว a บวก c ก็จะต้องเท่ากับ b บวก c ด้วยค่ะ ดูตัวอย่างด้วยกันนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ ถ้า x ลบสามเท่ากับห้านะคะ แล้วครูจันต้องการนำสามเข้ามาบวกในสมการนะคะ ครูจันก็จะต้องนำสามเข้ามาบวกในสมการฝั่งซ้าย และบวกในสมการฝั่งขวาด้วยค่ะ ต่อไปข้อสองค่ะ ถ้า สาม เอ ลบหก เท่ากับสองนะคะ แล้ว ครูจันต้องการที่จะนำหกเข้ามาบวกในสมการ ครูจันก็ต้องนำหกมาบวกทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาค่ะ ข้อสามค่ะ ถ้าห้าลบ สาม วาย เท่ากับ สอง วาย นะคะ แล้วครูจันต้องการนำ สาม วาย เข้ามาบวกในสมการ ครูจันก็ต้องนำ สาม วาย มาบวกทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาค่ะ และข้อสี่นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ถ้า m เท่ากับ n แล้วครูจันต้องการนำ n เข้ามาบวกในสมการนะคะ ครูจันก็ต้องนำ n มาบวกในสมการทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเช่นเดียวกันค่ะ ในกรณีที่บวกด้วยจำนวนลบอะค่ะ จะมีความหมายเหมือนกับการนำจำนวนบวกมาลบออกจากแต่ละจำนวนที่เท่ากันนะคะ ดังนั้นสมบัติการบวกโดยจำนวนลบอะค่ะที่เท่ากันเราสามารถเขียนในรูปของ การลบได้นะคะ มาดูที่ตัวอย่างแรกค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ถ้า สอง บี บวก สาม เท่ากับหกอะค่ะ แล้วครูจันบวกด้วยลบสามนะคะ ทั้งสองฝั่งของสมการ ดังนั้นครูจันสามารถเขียนอยู่ในรูปของการลบได้ก็คือ ครูจันก็ลบด้วยสามทั้งสองฝั่งของสมการแบบนี้ได้เลยค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ ถ้าเก้าบวก สาม เค เท่ากับห้านะคะ แล้วครูจันบวกด้วยลบเก้าทั้งสองฝั่งของสมการนะคะ ครูจันก็สามารถเขียนอยู่ในรูปของการลบได้ก็คือ ครูจันก็ลบด้วยเก้านะคะ ทั้งสองฝั่งของสมการแบบนี้ได้เลย โอเคนะคะ แล้วข้อสุดท้ายค่ะ ถ้าแปดลบ สอง วาย เท่ากับสิบนะคะ แล้วครูจันบวกด้วยลบแปดทั้งสองฝั่งของสมการนะคะ ครูจันก็สามารถเขียนอยู่ในรูปของการลบได้ก็คือ ลบด้วยแปด แบบนี้ได้เลยค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปสมบัติการคูณนะคะ ให้ a b และ c แทนจำนวนใดๆนะคะ ถ้า a เท่ากับ b นะคะ แล้วเรานำ c อ่ะเข้ามาคูณกับทั้งสองฝั่งของสมการนะคะ เราก็จะเห็นว่า c คูณ a เท่ากับ c คูณ b ค่ะ หรือ a คูณ c ก็จะเท่ากับ b คูณ c เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ ถ้า p เท่ากับ q นะคะ แล้วครูจันนำห้าไปคูณทั้งสองฝั่งของสมการนะคะ ก็จะกลายเป็นอะไรคะ ก็จะกลายเป็น ห้า พี เท่ากับ ห้า คิว ค่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ถ้า m เท่ากับ สอง เอ็น นะคะ แล้วครูจันนำหกเข้าไปคูณทั้งสองฝั่งของสมการนะคะ จากเดิมเนี่ยหกนะคะ ไปคูณกับ m ก็จะกลายเป็น หก เอ็ม ค่ะ นะคะ แล้วก็หกเข้าไปคูณกับ สอง เอ็น ก็จะกลายเป็น สิบสอง เอ็น ค่ะ แบบนี้ โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อสามค่ะ ถ้า x เท่ากับ y นะคะ แล้วครูจันนำ a เข้าไปคูณทั้งสองฝั่งของสมการนะคะ ก็จะกลายเป็น ax เท่ากับ ay ค่ะ และสุดท้ายค่ะ ถ้า สาม บี เท่ากับ สอง ซี นะคะ แล้วครูจันนำสามเข้าไปคูณทั้งสองฝั่งของสมการค่ะ ก็จะเป็น สาม คูณกับ สาม บี แล้วก็ สาม คูณกับ สอง ซี ค่ะ ในกรณีที่จำนวนที่นำมาคูณแต่ละจำนวนที่เท่ากันเป็นเศษส่วนนะคะ โดยที่ตัวส่วนไม่เท่ากับศูนย์นะคะ เราสามารถเขียนสมบัติการคูณอยู่ในรูปของการหารได้นะคะ มาดูที่ข้อแรกกันค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ถ้า สอง เอ็กซ์ เท่ากับ แปด นะคะ แล้วครูจันนำเศษหนึ่งส่วนสองเข้ามาคูณทั้งสองฝั่งของสมการนะคะ เราก็สามารถเขียนอยู่ในรูปของการหารได้ก็คือ สอง เอ็กซ์ ส่วนสอง เท่ากับ แปด ส่วนสอง นั่นเองค่ะ ข้อสองนะคะ ถ้า ห้า ซี เท่ากับ ยี่สิบ ค่ะ แล้วครูจันนำเศษหนึ่งส่วนห้าเข้ามาคูณทั้งสองฝั่งของสมการนะคะ เราก็สามารถเขียนอยู่ในรูปของการหารได้ก็คือ ห้า ซี ส่วนห้า เท่ากับ ยี่สิบ ส่วนห้า นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูจันก็จะฝากเรื่องของสมบัติการเท่ากันไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ บันทึกแล้วก็ทำความเข้าใจจากคลิปนี้นะคะ ส่งใน Google Classroom นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ นักเรียนคนไหนที่เข้า Google Classroom ไม่ได้ก็สามารถส่งในไลน์ส่วนตัวได้เลยนะคะ